ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึง
ทำไมต้องให้เราเดินหนึ่งกิโล
วัดพระใหญ่นะคะนั่งขามกระเช้ามาแล้ว
จอด เราเดิน
นี่ค่ะ ไปกันค่ะ
อ้าว
อ๋อได้คำตอบแล้ว
เอาเมนเมื่อไหร่บางว่าถามไอ้โชคที่ว่าสูงก็คือว่าไปช่วงหน้าตักคนเดียวรถมันเอาแล้วก็บ่ายญี่ปุ่นรถมันมาล่ะทำไมต้องส่งลงมาตรงนี้แล้วเดินไปกี่กิโลอ่ะ
เอาพี่น้องไปน้ำกันเอา
ถามแค่พี่น้อง
โอ้ดีนะอากาศแบบ ดีนะคะ อากาศวันนี้โอเค
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเหมือนเมื่อวาน
ถ้าเพิ่นเอากระเช้า
ไม่ไหวค่ะ
นี้ไม่ไหว
สองหกสี่ก็บ่ก็บ่มีเกิดขึ้นนี่แหมแม่นบ่กับสามสี่ก็บ่มีแต่มันมีเรื่องของความสำเร็จอยู่แต่หนังคือเรียกเรานำมันลงไปคือเลขไทยว่า
คันบ้านมาใส่เป็นเหล็กใหญ่พุ่นพุ่นที่
เออโอ้สวยงามครับบรรยากาศเอาทาง
เนาะถ้าวันนั้นไปดิสนีย์แลนด์อากาศแบบนี้จะโอเคมากเลยนะ
บ่ได้ได้เมืองหนังเองซึ่งหมอกุ้งแน่เอาพายุไรเปียแน่เอา พายุไรก็ฝ่ามืออรหันต์ เออนั่นแหละพายุไรเราก็ใส่อยู่ใส่อยู่วางเก่งเห็นบ่ใส่อยู่กางเก่งก็อยู่ใต้กับมือเลียนไปใส่ก็อยู่ในกับมือของพายุไรเบิดนั่นน่ะเออบัดนี้ใส่อยู่ตัวนี้ไปย่างน้ำบังไฟอยู่มาบ่ได้
โอ้มุมมุมนี้ยิ่งสวย
ปาดหัวยังอ่อนเลยไหม
งัวของแท้น่ะนะ
หัวของกงห้องใช่ไหมพวกเขาเคยเห็นสังเกตว่า สัตว์เลี้ยงอยู่ประเทศ
งัวฮ่องกง
ครั้งแรกนะที่เห็นสัตว์เลี้ยงอยู่ประเทศฮ่องกง
เออค่ะอู้น่ารักจังเลยเขาแบบ เขาแบบกุจูกิจิมากเลย
เอา
น่ารักมากเลย
มันหนีบ่เคยเห็นหมาจากโตเลยเอา
กุจูกิจิ
แล้วเราจะได้ซื้อของแน่นอนแต่ว่าเราต้องไปไหว้พระก่อน
พี่น้องคะเราจะขึ้นไปไหว้พระใหญ่ ใช่ค่ะอู้อากาศดีมากเลยข้างบน
เย็น อากาศเย็นมาก
เทวดา
ครับ
อย่าลืมกางร่มนะ
เออได้อยู่นาน
อยู่แล้ว
จะ
สิบ มันแวะซื้อได้ค่ะแห่งไหนคนมันหิวน้ำ
แพงก็สิซื้อกินดอก แต่เพิ่นว่าเดี๋ยวค่อยซื้อ
พี่น้องคะไอ้เข็ม
อืม
อันหัวหน้าทัวร์เพิ่นบอกว่าห้ามแวะ ห้ามแวะซื้ออะไรทั้งนั้นต้องไปไหว้พระใหญ่เท่านั้น
อืม
อ้ายเลาก็หายน้ำหิวน้ำจนสิอันนี้แล้วลงแดงแล้วน้ำก็อยู่ข้างข้างนี่แต่ก็บ่ไปซื้อนะคะ
หิวอยากกินคาเฟอีน
อยาก อยากกินข้าวจริงๆอยากกินชาเขียวปั่นด้วยโอ้สวยมาก
ติดภูเขาเนาะมันติดภูเขามันติดธรรมชาติมันก็เลยทำให้
ป๊าดโถ
ไปไปถ่ายซะก่อนจั่งลงมา
เราเย็น
โอ้ ไปอันนี้จั่งลงมาถ่าย
อา โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยมาก
คนหรือวิว สวยมากนี่
คนค่ะ
คน
โอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้แล้วแซว
อยู่ไหนพี่น้อง
โอ้อากาศดีมากเลยค่ะอากาศเป็นใจ
พี่แกบอกว่าเหนื่อยมากับยูทูบเบอร์
อยู่ไรแย่แย่
เสร็จจากกรุ๊ปนี้ไป
โอ้ นี่ไงคะ
จะได้พักหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มีแต่คนติดต่อมาให้มาเดินทัวร์นะเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
ไปกัน
ก็เนี่ยแหละพี่ชัยก็จะได้มี
ได้มาถึง
สองร้อยเท่าไหร่นะ
แล้ว 268 ขั้นค่ะ
ใช่ไหม
ไปกันค่ะ
สองร้อยหกสิบแปดขั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เฮ้ยคุณยาย
เจ้าอยู่อุ้มหลานขึ้นนะ
มาถึงขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน ไปชมบารมีเพิ่นข้างบนน้ำกันนะคะ พี่บีสู้สู้เราได้มาแล้ว
เราถ่ายรูปก่อนไหมลงมาเหนื่อย
พี่เขมสู้สู้สองร้อยหกสิบแปดถือว่าออกกำลังกายด้วย ถ้าเราถ้าเราขึ้นไปได้นะ เราจะเราจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ทุกคน
หลังจากที่
พี่น้องทางบ้าน พี่น้องทางบ้านก็
หลังจากที่สองมือเข้าไปไหวถือว่าเป็นเทพเนาะเป็นเทพไหว้ไหว้เทพแล้วสูงสุดคือพระพุทธเจ้าเขาก็ต้องมาไหว้พระพุทธเจ้าก็คือว่าคือเขาไหว้ไหว้เทพแล้วก็ต้องไหว้พระพุทธเจ้า
ร่วมอธิษฐานนำกันนะคะ
อยากจะตักครับพี่น้องเริ่มหายใจอืดแล้ว
โอ้ย
ก่อนทุกอย่าง
ฉีดอันนี้ก่อน
เทพแล้ว
จะได้หอมหอมๆ
ที่สุดก็คือต้องพระพุทธเจ้านี่เขาไหว้พระพุทธเจ้า
จะได้มีพลังในการเดิน โอ้เป็นไงคะ
ผ่านไปไม่ถึงครึ่งทาง
ผ่านไปนิดหน่อย
ยังบ่ทันเคย
ยังหมดเฮิงค่ะเพิ่งเริ่ม
นิดนิดหน่อยนี่หอบแล้ว
นี่เพิ่งเริ่มค่ะ
โอ้
เพิ่งเริ่มหอบแล้ว
นี่แหละเราบ่ค่อยออกกำลังกายกัน
แมนค่ะ อุ้ยดูได้หนูไปเตะบอลวันนั้นพี่คิดดูว่า ไม่เคยออกกำลังกายนะไปได้ไปเตะ แต่ว่าก็ฟิตนะ ไปค่ะแม่สู้สู้พี่บีสู้สู้สู้ตายสู้สู้เตะบอลวันนั้นเหนื่อยกว่านี้อีกค่ะ
ไหวบ่แม่
อาศัยก้อยเค็มนี่ละ
พี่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 น้อง
พ่อเด็กประคองพอยุ่งกันเท่า
เบิ่งพอเด้อลูก
โอ้ เดี๋ยวดูบอลค่ะช่วยด้วยค่ะ
จะดึงกันไปเถอะเว้ย
เอาจุดสำเร็จนะครับ พันล้านอยู่ข้างหน้านะครับภาพยนตร์คลายอ้อครับ
ไปค่ะ
จุดสำเร็จอยู่ข้างหน้าครับเชิญครับ
หน้าเหลี่ยมยงๆ
เราต้องไปให้ถึงครับ
เพิ่นเศร้ามีหยังก็ได้บ่หันเฮาบ่ทันเศร้า
โอ้ อีพ่อการใช่สุดยอดเลยอีพ่อบูพ่อการชัยค่ะทุกคนยายไรยายไร
อธิษฐานเอาจังเศร้าปวดขาจังเตยล่าน้ำหมูได้
อืม ไปค่ะ
ท่านเลือกท่านสทน้ำดี
สู้ไหมลูก
นะครับ
ฮะไม่สู้แล้ว ตายแล้ว
สทน้ำดีจากเมืองสมุทรสาครครับ
ลูกชายบอก ลูกชายบอกไม่ค่ะ
ท่านต้องเลือกเพราะว่าวันนี้
อ่าในที่สุดก็มาถึงแล้ว เราเป็นผู้พิชิต 268 ขั้นค่ะ โอ้ สวยงามแรงพี่น้องขอพรเอาเด้อค่ะ งดงามมาก ๆ นะคะ พี่เขมแล้วขึ้นมาแล้วลมมากเลย
เออ
นี่ค่ะ
มีอะไรมั่ง
พาพ่อ
แม่ไปไสแม่
สุดยอดอีหลี
ใจเต้นตุ๊บๆๆคนไทยภาคอีสานมาพี่มาพี่แล้วเอิ้นแฟนเราอื้อ
ได้แต่ มาพี้ ฮะ
เอาอีหลี
ว่า
คนไทยภาคอีสาน
มาผีมาผีบ่
เออ แล้วเอิ้นเมียเลา
นั่นเรามีพวกแล้วซั้น
แล้วเอิ้นเมียเลามาพี่มาพี่
นี่ค่ะมาผีมาผีแล้วว่ะดูอะค่ะ สุดยอดค่ะ ท่านสธกับบอส
ไปแกล้งล่มเลยนะถึงมาฮอดแล้ว
ถึงแล้วครับ
สบายสบาย
ถึงแล้ว
ขึ้นมาถึงแล้ว
เดี๋ยวจะมีสารีริกธาตุนะครับ เราเดินวนรอบสามรอบนะครับ
รอบสามรอบ
ค่ะ
ทั้งหมดสามรอบ
เดินกันสามรอบค่ะ สุดยอดคร
เราก็ต้องเดินวนัสามรอบมาขอพรเหมือนกันนะครับ
บไปค่ะพี่น้อง
วนก่อน
ขอพรนำกันค่ะ
ต้องมาบ่ายก่อนแล้ว
อยู่สระบุรีสูงกว่านี่
เห็นบ่
สองพันกว่า
อ่ะ
ค่ะย่างอ้อมสามรอบนะคะ <laughs> ยามลงก็จะตะหลูดลงค่ะ งดงามมาก ๆ ค่ะ อ้อ มีเครื่องรางของที่ระลึกนะคะ